สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกับคุณครูกาวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่อง คำประวิสรรชนีย์ และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนช่วยครูตอบคำถามหน่อยนะคะว่า รูปสระที่ครูนำมานี้ เรียกว่ารูปสระอะไรคะ เก่งมากค่ะ เรียกว่าสระอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าสระอะมีความเกี่ยวข้องยังไงกับคำประวิสรรชนีย์ และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประวิสรรชนีย์ คำประวิสรรชนีย์ คือคำที่ออกเสียงสระอะ และมีรูปสระอะกำกับ คุณครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน คำประวิสรรชนีย์ คือคำที่ออกเสียงสระอะ และมีรูปสระอะกำกับ เวลาอ่านออกเสียงครึ่งเสียง หากรูปสระอะอยู่ที่พยางค์หน้า ให้อ่านออกเสียงเต็มเสียง ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ คำว่า กระ กระเป๋า กระจก กะ กะทัดรัด กะทิ มะ มะระ มะขาม ตะ ตะปู ตะกร้า ประ ประตู ประมง เก่งมากค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมคะ ทุกคำที่คุณครูยกตัวอย่างมา ทุกคำอ่านออกเสียงสระอะ และมีรูปสระอะกำกับ นั่นแหละค่ะ ทุกคำที่ครูยกตัวอย่างมา เรียกว่าคำประวิสรรชนีย์ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่อง คำไม่ประวิสรรชนีย์กันเลยค่ะ ไม่ประวิสรรชนีย์ คำไม่ประวิสรรชนีย์ คือ คือคำที่ไม่มีรูปสระอะกำกับนะคะนักเรียน คุณครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง คำไม่ประวิสรรชนีย์ คือ คำที่ไม่มีรูปสระอะกำกับนะคะ ไม่มีนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียง ออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนักเรียนอ่านออกเสียงตามครูด้วยนะคะ คำว่า จรวด จมูก ฉลาด ฉบับ ประติทิน ประทุม วลี วสันต์ ขมุกขมัว ขนุน สกัด สงบ เก่งมากค่ะ นักเรียนสังเกตทุกคำที่ครูยกตัวอย่างมาไหมคะ ว่าทุกคำไม่มีอะไรเอ่ย ไม่มีรูปสระอะกำกับเลย แต่ว่าอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงนะคะ นั่นแหละค่ะ คำทั้งหมดนี้เรียกว่าคำไม่ประวิสรรชนีย์ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือค่ะนักเรียน นักเรียนคะ เมื่อสักครู่นี้เราเรียนรู้เรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปนะคะว่าคำที่อ่านออกเสียงสระอะ และมีรูปสระอะกำกับ เรียกว่าคำอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ เรียกว่าคำประวิสรรชนีย์ ยกตัวอย่างคำเช่น คำว่าประกาศ คำว่าสะพาน คำว่าสะอาด นักเรียนสังเกตคำที่ครูยกตัวอย่างมาไหมคะ ว่าทั้งสามคำนี้ อ่านออกเสียงสระอะ และมีรูปสระอะกำกับ อ่า ต่อไปนะคะ คำที่เวลาอ่านออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปสระอะกำกับ เรียกว่าคำอะไรนะคะนักเรียน ใช่ค่ะนักเรียนเก่งมากค่ะ เรียกว่าคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สมอง คำว่าขนุน คำว่าสงบนะคะ นักเรียนสังเกตทั้งสามคำนี้ไหมคะ ทั้งสามคำนี้อ่านออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปสระอะกำกับเลย เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าคำไม่ประวิสรรชนีย์ วันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ คุณครูขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ